ไซด์แล้วก็ เสนอการทำให้ฝนตกเป็นหลักนั่นเองครับ นะฮะเอาล่ะนั่นก็คือ ช่องทางแนวทางที่หนึ่ง สรุปตรงนี้ไว้ก่อนนะฮะว่า เพราะโลกใบนี้มันเล็กลงหรือน้ำหนักมันลดลงเนื่องมาจากว่า ระเบิดนิวเคลียร์ที่ทำด้วยไฮโดรเจนตรงนั้นนะครับมันทำลายออกซิเจน มากมายก่ายกองกลืนกินเลยนะครับเรียกว่าไดโวกลืนกิน โลกมันก็เลย เล็กลงหรือเบาลงนั่นเอง เหมือนกันที่เบาลงเล็กลงมันก็ถูกดวงอาทิตย์ดูดเข้าไปใกล้เข้าไป นะตรงนั้นนะครับ เอาละแค่นี้จะ น่าจะพอนะครับทีนี้กลับมาอีกอันหนึ่งนะ แล้ว โลกใบนี้ มันมีแผ่นดินไหวมีภูเขาไฟระเบิด เห็นไหมครับ ภูเขาไฟระเบิด เอาละที่ระเบิดมันมาจากทางไหนความร้อนจากไหนมาจาก มาจากศูนย์กลางของโลกนู่นแหละครับ นั่นคือส่วนที่สอง ก็ภูเขาไฟมันรั่วกันมากมายกากองไปแล้ว มันไม่ใช่รั่วแต่มันเอาความร้อนออกมาด้วยอ่ะเออเออ ไอความร้อนมาทั้งมามาแม้กระทั่งจากจากอะไรใจกลางของโลก โอเคไหม อ่าจากภูเขาไฟรั่ว ในโลกนี้มันรั่วอะไรกันบ้างที่ไหนกันบ้าง ความร้อนก็ไม่หายหนีไปไหนทีเนี้ย เออ มันก็แชร์กันอยู่ในชั้นบรรยากาศทั้งหมดเนี่ยครับ สุดท้ายก็เลยกลายเป็นสองแรงบวก ใช่ไหมครับ ใช่นะ ไอตัวหลักคือดวงอาทิตย์แน่นอนมันส่องมาอยู่แล้วตัวหลัก เออ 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 เออพอได้นะ แล้วตัวมาจากพื้นโลกอีกสองแรงบวก นี่แหละครับคือต้นทางจริงๆของคำว่าทำให้โลกร้อน เอาล่ะทีนี้ชั้นบรรยากาศแปรปรวนนี่นะครับ แปรปรวนเดี๋ยวก็มีฝนตกมากมายก่ายกองในแต่ละซีกโลกไหนก็จะมีร้อนแรงจัดในแต่ละซีกโลก ตอนนี้เป็นภาพรวมเลยทีนี้ภาพรวมทั้งหมดเลยเวลามันคลากันแล้วมันคลาเรียบร้อยแล้วนะครับ เอาล่ะ ทีนี้ส่วนหนึ่ง เรือดำน้ำ ที่เขาสร้างกันมานั่นนะ ที่ใช้เชื้อเพลิง ที่เรียกว่าเป็นเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ นะ พอเวลามันปฏิบัติการปุ๊บมันมีความร้อน แล้วความร้อนมันจะปล่อยทิ้งที่ไหนที่ไหนในทะเลมหาสมุทร ความร้อนก็ต้องปล่อยออกทะเลมหาสมุทรมันไปไหนก็ร้อนแล้วครับทีนี้ ไอ้ฝูงปลา จะเป็นปลาเล็กปลาใหญ่เห็นไหมตายเกยตื้นกันมากมายก่ายกองนั่นแหละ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  คือมันร้อนกว่าปกติมันก็อยู่ไม่ได้อะปลา ใช่ไหมฮะเหมือนกับความร้อนที่อยู่ท้องไร่ปลายนาเหมือนกันอยู่ใน ท้องนาเหมือนกันถ้ามันร้อนมากๆมันก็ตาย ในนี้ก็เหมือนกันแหละมันร้อนมากๆในทะเลมหาสมุทรมันเจอเข้า คำว่าร้อนก็หนีตาย เพราะฉะนั้นไอ้ส่วนนี้แหละครับที่ทำให้น้ำทะเลโดยรวมเนี่ย มันก็ร้อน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 เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหม ก็แปลว่ามนุษย์เนี่ย นอกจากจะระเบิดนิวเคลียร์ แตกตูมนะ แล้วก็ยังมี เตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ที่อยู่ในเรือดำน้ำนั่นแหละครับก็กี่แรงบวกทีนี้ครับอ้าว บวกลบคูณหารแล้วร้อนกันบรรลัยวายวอดหมดทีนี้ครับเอาล่ะจุดหนึ่งที่มันน่าสนใจมาก ที่ภูเขา หิมะปกติมันจะคลุมภูเขาอยู่ปกคลุมภูเขาอยู่ หิมะเหล่านั้นหายหนีไปหมดเหลือแต่ หินภูเขาใช่ครับ อย่างธารน้ำแข็ง ของภูเขาแต่ละส่วนแต่ละส่วนของโลกเนี่ย มันก็ละลายละลาย มันไม่ละลายเองนะผมว่ามันเกิดจาก อาวุธนิวเคลียร์เนี่ยฮะมันก็ลามเลียไปหมดเลยครับ เห็นไหมนอกจาก อย่าลืมนะ ไอ้หิมะมันก็คือออกซิเจนอยู่วันยังค่ำนะครับ อืม อืม ก็คือน้ำนั่นนะ เห็นไหมฮะ มันจะหนีไปไหนล่ะเพราะฉะนั้นไอ้เจ้า ระเบิดไฮโดรเจนมันก็ลามเลียไปหมดมันก็สลายไปทีละน้อยสองน้อย น้ำแข็งก็ละลายละลาย ไปเรื่อยๆเมื่อละลายไปเรื่อยก็แปลว่า แน่นอนครับเมื่อเวลาละลายไปเรื่อย ความร้อนก็เพิ่ม มันก็มากขึ้นมากขึ้นเป็นแบบทวีคูณ เนี่ย เรามองอย่างนี้ดูซิฮะนี่คือทัศนะของลุงนะว่าคำว่าโลกร้อนโลกร้อนเนี่ยซึ่งมันต่างจากทางด้านนักวิทยาศาสตร์วิชาการเขาพูดถึงกันเมื่อตอนต้นที่ว่าเมื่อกี้เนี่ยครับ โอเคไหมครับ โอเคไหมครับอีกหนึ่ง สรุปได้เลยนะครับว่า ความร้อนที่จากดวงอาทิตย์เนี่ยเอาเขาว่า มา มาปะทะโลกแล้วความร้อนก็สะท้อนไปยัง ก๊าซเรือนกระจก แล้วก็สะท้อนกลับไปยังพื้นดินทีหนึ่ง อย่างนี้ไม่ใช่แล้ว นั่นคือเขาเขาว่าเขาว่า แต่รู้ว่าความร้อนเนี่ยนะฮะจากดวงอาทิตย์ปื๊ดเลยนะครับผ่านชั้นบรรยากาศปุ๊บ ความร้อนมันจะถูกดูดเข้าไปในศูนย์กลางของโลกหมด ความร้อนไม่มีการสะท้อนครับท่าน แสงสิครับสะท้อน นะ ความร้อนกับแสงก็เป็นเป็นเนื้อหนังมังสาเดียวกันเนี่ยสมบัติเดียวกัน งั้นการสะท้อนน่ะเป็นได้แค่แสงครับแต่ความร้อนไม่ได้สะท้อนแต่มันเป็นแอบสอบเลยครับดูดซับไปเลย ตามการหมุนของโลกคือศูนย์กลางมันดูดนะ โอเคไหมครับ ก็หวังว่า คงจะฟังลุงทันนะครับ ถ้าหากว่าลุงฟังลุงทันเรียบร้อยแล้วถามว่าเข้าใจแค่ในเพียงใดทีนี้ครับลองขอถามหน้าจอสิครับว่าตามลุงทันหรือไม่ถ้าตามทันก็แปลว่าอยู่เก่งมากครับ โอเคนะ